ทำเอาดีๆ เราอย่าเหยียบเงินสิ เออ ไม่ได้ นะ ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ stage ใหม่นะคะ อ้าว ดูแลดีด้วย นี่เรามี stage ที่หน้าตาดีขนาดนี้เลยเหรอครับ ขอบคุณค่ะ น้องๆเขาให้เอาไปเก็บด้านหลัง เออเขาให้เอาไปเก็บด้านหลัง โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เรื่อยๆ มาเรียงเรียงขอบคุณนะคะ อุ้ยพี่ตั้ม พี่อะตอม my idol ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่พี่โจ๊กค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยน้องคนนี้ทำงานดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอตัวของไปเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ น้องสเตทน้องสเตทดูแลทุกคนหน่อย
ครับผม อ้าวคุณทิ้งผมอย่างนี้เลยเหรอครับ
คุณ Mew Suppasit ค่ะ
สวัสดีครับ คุณมารี
ไม่ได้หรอกนะ
ความจริงผมก็มี
ทำไม
ดอกไม้มาให้คุณเหมือนกัน
จริงเหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปหยิบก่อน
เฮ้ย เซอร์ไพรส์นี่เซอร์ไพรส์เหรอ หรืออะไร อะไรอ่ะ
นี่ครับ
บ้าน่ะ
ยินดีด้วยนะครับผม
บ้าน่ะขอบคุณค่ะ ทำงานดีนะเนี่ย เดี๋ยวงานหน้าจ้างอีก
เอาจริงเปล่า
จริง
<laughs> ก็สวัสดีครับทุกคนผมมิวนะครับผม
เย้ special guest ของเราค่ะ ที่
เป็น stage ด้วย
เป็น stage ด้วย
เป็น stage ด้วยวันนี้
<laughs> ก็วันนี้นะคะ ฉกตัวมาก่อนที่จะเดินทางไปเมืองนอก
ใช่ครับ
ใช่ครับ เขาเรียกว่าชวนมาชวนกลับไม่โกง
ใช่น่ารัก
เพราะว่าเคยชวนเราขึ้นเวทีในแบบอีก 20 นาทีจะขึ้นเวทีแล้วนะคะ ก็ขึ้นให้
ใช่
ณ วันนี้
เหมือนกัน
จะขึ้นใช่เป็นการแก้แค้นเบาๆ
ตอนนี้ลุกมากเลย
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ตื่นเต้นมากกูไปไม่ทันเหมือนกัน
ทันทันทันงั้นเราเข้าเพลงกันดีกว่าค่ะ
ใช่ เข้าเพลงเลยเหรอ
เข้าเพลงไหมล่ะหรือยังไง
ขอพูดอะไรซึ้งๆนิดหนึ่งได้ไหม
เอาได้สิ
ก็อยากจะบอกทุกๆคนครับก็ อยากจะบอกส้มด้วย อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆที่คอยสนับสนุนผู้หญิงคนนี้ครับ ต้องบอกว่าส้มเป็นแบบเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆโอ้แล้วก็ดีใจมากที่คนคอยสนับสนุนส้มนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ฝากดูแลส้มด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ แง
เย้อย่าเพิ่ง่ร้อง
วันนี้ก็ดีใจมากนะคะ ที่มิวมาในวันนี้นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ เรารู้สึกว่าแบบเราอยากจะมีเพื่อนๆของเราขึ้นมาอยู่บนเวทีกับเราในวันนี้ ในวันสำคัญขนาดนี้จริงๆนะคะ ขอบคุณมากนะที่ให้แบบว่าฉกตัวก่อนไปสนามบินกันในค่ำคืนนี้แล้วก็ทันแหล่ไม่ทันแหล่
ครับผม ทันอะไรไม่ทันอะไรทันอยู่
หรือเราควรจะให้เขาตกเครื่องไปเลยดีไหมคะ เอาให้มีคนบอกไม่ควรมีคนรักว่ะ
โอ้ย น่ารักมาก
<laughs> อ่ะ เข้าเพลงไหม
ได้เลยครับผม เพลงนี้คือเพลง
ขอเสียงดังๆให้ Mew Suppasit และเพลง Missing You ค่ะ
ตื่นเต้นนะเนี่ย
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี หลับตาลงแล้วก็เจอแค่เธอนานแล้วที่ไม่ได้เจอโอ้คิดถึง คิดถึงเธออยู่ดี ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ภาพเธอจากในฝันยังติดตา เปิดมือถือมา ก็ต้องเจอหน้าก่อน คิดถึงจะตายแล้ว
หาขนมกินหาหนังสืออ่าน ยังฟังเพลงเป็นร้อยมันก็ยังไม่หาย ก็ยังฟุ้งซ่าน Oh I missing you จะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี หลับตาลงแล้วก็เจอแค่เธอน่ะแล้วที่ไม่ได้เจอ Oh what should I do จะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี และเธอล่ะคิดถึงฉันบ้างไหมแม้ว่าเธอไม่อยากจะพบกัน ฉันก็คิดถึงเธออยู่ดี Yo yo ไป
Wherever I go, like I watch the shore, that's my main role on my star. No matter how far, if you want me, I'll go for you. I'll go for you.
I'll go for you.
และไม่รู้เมื่อไร ที่เราจะได้เจอกัน วันที่พ้นผ่านเธอรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหน ที่ต้องคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ จะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี หลับตาลงแล้วก็เจอแค่เธอนานแล้วที่ไม่ได้เจอ Oh what should I do จะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี และเธอล่ะคิดถึงฉันบ้างไหมและแม้ว่าเธอไม่อยากจะพบกัน ฉันก็คิดถึงจะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี หลับตาลงแล้วก็เจอแค่เธอนานแล้วที่ไม่ได้เจอ Oh what should I do จะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี Oh no no คิดถึงเธออยู่ดี และเธอคิดถึงฉันบ้างไหมและแม้ว่าเธอไม่อยากจะพบกัน ฉันก็คิดถึงเธออยู่ดี
ดีใจมากๆดีใจมากๆครับ
ฉันก็คิดถึงเธอ อยู่ดี
เย้ขอบคุณครับผม
คุณต้องไปขึ้นเครื่องบินใช่ปะ
ใช่
ขออนุญาตไปส่งมิวขึ้นเครื่องบินแป๊บหนึ่งนะคะ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ขอบคุณ Mew Suppasit ค่ะ
<laughs> ขอบคุณคร
บายั
บนี่เราใส่ชมพูเหมือนกันเลยนะเนี่ย
เออทำไมเหมือนเรานัดกันเลยอะ